น้ำตาท่วม เจนนี่หอบเงิน หนึ่ง ล้านเซอร์ไพรส์แม่ แจงเหตุไม่มีคลิปให้เงินพ่อในปีใหม่ น้ำตาท่วมจอ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เผยคลิปโมเมนต์สุดประทับใจ หอบเงิน หนึ่ง ล้านบาท เซอร์ไพรส์คุณแม่เกด แจงเหตุไม่มีคลิปให้เงินคุณพ่อในเทศกาลปีใหม่ถือเป็นนักร้องลูกทุ่งสายเลือดใต้ยอดกตัญญูอีกคนในวงการบันเทิง สำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุ หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจ้าของค่ายเพลง ดี เอ็ม ที่เจ้าตัวมุ่งมั่นทำตามความฝัน จนทุกวันนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ที่มีศิลปินในค่ายเป็นจำนวนมากล่าสุดเจนนี่เผยคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เซอร์ไพรส์แม่ หนึ่ง ล้านบาท ทางช่อง ยูทูบ ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งเธอบอกว่าที่ผ่านมาเจนนี่เคยให้บ้านที่อยู่ รถ และความสุข แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยให้แม่คือเงิน หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งสาเหตุที่ทำคลิปวิดีโอนี้ออกมา เนื่องจากอยากเก็บโมเมนต์สุดประทับใจที่ครึ่งหนึ่งในชีวิตเคยให้เงินแม่ หนึ่ง ล้านบาทในอายุ ยี่สิบห้า ปี อีกทั้งช่วงนี้เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีคอนเสิร์ต จึงหันมาถ่ายคลิปบ่อยมากขึ้น โดยเจนนี่ได้วางแผนกับแฟนหนุ่ม เนเงินเจตลินศรีสัง เซอร์ไพรส์คุณแม่ ด้วยการบอกคุณแม่เกดว่าจะได้ถ่ายคลิปรีวิวบ้านที่เพิ่งรีโนเวทใหม่ และให้คุณแม่แต่งตัวสวยๆรอ แต่แท้จริงแล้วจะแอบเอาเงิน หนึ่ง ล้านบาทใส่กล่องของขวัญทั้งสองกล่อง โดยหลอกคุณแม่ว่ากล่องหนึ่งมีเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และอีกกล่องหนึ่งมีเงิน หนึ่งแสน บาท แต่ความจริงแล้วมีเงินล้านทั้งสองกล่อง ทันใดนั้นคุณแม่เกดเห็นกล่องของขวัญทั้งสองกล่องก็ตื่นเต้นสุดๆ บอกว่าไม่ชอบการเซอร์ไพรส์เลย พร้อมยกกล่องของขวัญทั้งสองกล่องเพื่อทดสอบความหนักและเลือกกล่องที่เบากว่า แต่พอเปิดกล่องของขวัญเท่านั้น แม่เกดดีใจแบบสุดๆ เพราะคิดว่าตนเองได้เงินแสน พอนับกลับไปพบว่าเป็นเงินจำนวน หนึ่ง ล้านบาท ทำเอาคุณแม่เกดถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เพราะชีวิตนี้ไม่เคยจับเงินล้านมาก่อน ซึ่งเจนนี่เผยว่าเงิน หนึ่ง ล้านบาทถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณแม่ที่เลี้ยงดูเจนนี่มาตั้งแต่เกิด ซึ่งปีที่ผ่านมาครอบครัวเจอดราม่าอย่างหนัก ทำให้คุณแม่เกดไม่ค่อยยิ้ม โดยปีนี้จึงถือโอกาสมอบเงิน หนึ่ง ล้านเพื่อให้แม่ยิ้มรับทรัพย์ ส่วนที่ไม่เห็นคลิปให้เงินคุณพ่อนั้น เจนนี่เผยว่าได้ทำเซอร์ไพรส์เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ออกสื่อเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด